ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ กระหึ่มคู่แข่งกลุ่มไทย ลงนัดล่าสุดโดนถล่มยับเยินไป แปดต่อศูนย์ โดยความเคลื่อนไหวของอาทีมชาติเมียนมานะฮะ ทีมคู่แข่งร่วมสายกับทางทีมชาติไทย ในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ พวกเขาลงสนามอุ่นเครื่องนัดล่าสุด เป็นแมตช์ที่ สาม และก็ สี่ ที่ประเทศตุรกี พบกับทางอันตันยาฮัสเปอร์ ทีมลีกตุรกี ปรากฏว่าเมียนมาโชว์ฟอร์มได้อย่างแกร่งนะฮะ ถล่มเอาชนะอัสตันยาฮัสเปอร์ไปถึง แปดต่อศูนย์ ซึ่งเมียนมาอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับทางทีมชาติไทย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ติมอร์เลสเต้ทางนี้เมียนมามีคิวพบกับทางทีมชาติไทยในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ถึงนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ เมียนมาโดนถล่มเละไป แปดต่อศูนย์ ครั้งก่อนก็สิงคโปร์โดนไป เจ็ดต่อหนึ่ง โอ้โห หรือว่าเป็นการไม่เผยไตให้คู่ต่อสู้รู้ ให้รู้ว่าเขานั้นอ่อนแอ แต่จริงแล้วพวกเขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเวลาเจอกันจริงๆ ในช่วงอีก สอง สัปดาห์ต่อจากนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะ เชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมชาติไทย ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า จุดเริ่มล่าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพในครั้งนี้ ส่วนทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้ง อยู่ระหว่างเดินทางดูฟอร์มผู้เล่นในศึกไทยลีก และจะไม่มีเกมอุ่นเครื่องแม้แต่เกมเดียว โดยล่าสุดได้รับการยืนยันออกมาแล้วว่า วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน กุนซือช้างศึกจะต้องส่งผู้เล่นล็อตสุดท้ายจำนวนกว่า สามสิบ ราย ให้กับทางสมาคมฟุตบอล และก็ เอ เอฟ เอฟ ในครั้งนี้ และในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน คือวันแรกที่ทีมชาติไทยจะมีกำหนดการที่จะออกเดินทางไปยังประเทศสิงคโปร์ ก่อนจะมีคิวประเดิมเกมแรกพบกับทางติมอร์เลสเต้ วันที่ ห้า ธันวาคม โดยเป้าหมายเดียวบัญชาจากทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำก็คือต้องคว้าแชมป์ให้จงได้ อ่าผมเป็นว่างานนี้ก็ไม่รู้จะมีคำพูดอะไรต่อไปนะฮะ เพราะว่าดูแล้วทีมชาติไทยเนี่ยไปถึงปุ๊บจบแข่งขันปั๊บเนี่ยก็มารวมกันที่สิงคโปร์ อาจจะมีการซ้อมเล็กน้อยแท็กติกในวันก่อนจะแข่งขันหนึ่งวัน และวันต่อมาก็แข่งเลยนะฮะ โอ้โห เป็นอะไรที่ปุ๊บปั๊บแข่งจริงๆ ทีมชาติไทยของเรา ยังไงซะก็ขอให้มองในมุมบวกและก็ข้อดีของพวกเขาก็แล้วกันนะฮะ ถือว่านักเตะยังฟิตสมบูรณ์แบบ ก็ถือว่าไม่ต้องไปเก็บตัวอะไรมากมาย งานนี้มาถึงปุ๊บลุยกันเลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไร้ธงชาติบนสีเสื้อ ทีมชาติไทยเปิดตัวชุดแข่งขันลุยซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมเปิดตัวชุดแข่งขันลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ขณะที่ทางสมาคมลูกหนังไทย พร้อมตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดตัว มาโน่โปกิ้ง นั่งเก้าอี้กุนซือใหญ่ทัพช้างศึกอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ก่อนจะบินลัดฟ้าบุกแดนลอดช่อง ช่วงเช้ามืดของวันที่ หนึ่ง ธันวาคมต่อไป โดยความเคลื่อนไหวของทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่มีทางมาโน่โปกิ้งคุมทัพ และก็มีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นผู้จัดการทีม เตรียมที่จะเคาะรายชื่อ สามสิบ คนสุดท้าย จากทั้งหมด หกสิบเก้า คนในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ เพื่อใช้ลุยฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าโดยล่าสุดผู้สื่อข่าวนะผมได้รับการเปิดเผยถึงแผนงานจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาว่า ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน จะมีการเปิดตัวมาโน่โปกิ้งเข้ารับตำแหน่งกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ รวมถึงจะมีการแถลงข่าวความพร้อมขั้นสุดท้ายของมาโน่โปกิ้งก่อนจะเดินทางไปยังสิงคโปร์ ในส่วนของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนั้น จะมีการเปิดตัวชุดแข่งขันเพื่อจะใช้ลุยศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ภายใต้แบรนด์เสื้อกีฬาอย่างทางโมริกกันอีกด้วย ทั้งนี้ชุดแข่งขันของทีมชาติไทยจะไม่ได้มีการแปะรูปธงชาติบนหน้าอกเสื้อนะฮะ โดยจะใช้เป็นรูปของโลโก้ช้างศึกแทนตามที่ทางองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้าม หรือว่าวาด้าที่ได้มีบทลงโทษประเทศไทย เนื่องจากยังไม่ได้ปฏิบัติตาม สองพันยี่สิบเอ็ด วาด้าโค้ด หรือธรรมนูญขององค์กร ในด้านของการบังคับใช้กฎหมายในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ประกอบไปด้วยวันที่ ห้า ธันวาคม พบติมอร์เลสเต้ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พบเมียนมา เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสี่ ธันวาคม พบฟิลิปปินส์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และวันที่ สิบแปด ธันวาคม พบเจ้าภาพสิงคโปร์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยช่อง เจ็ด เอช ดี รับหน้าที่ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลไทยได้รับชมในครั้งนี้ อันหนึ่งทีมที่เป็นแชมป์รายการนี้จะรับเงินรางวัลอยู่ สามแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าจุดหก ล้านบาทไทย รองแชมป์จะได้ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสอง ล้านบาทไทย ส่วนทีมที่ตกรอบรองชนะเลิศนะฮะ รับเป็นเงินจำนวนกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทไทย โดยเงินรางวัลดังกล่าวนั้นได้รับเท่ากับทาง เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นเองครับนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะ ทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นเตรียมเปิดตัวมาโน่โปกิ้งวันที่ สิบเก้า และก็เตรียมเปิดตัวเสื้อทีมชาติไทยชุดใหม่ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ถึงนี้ ก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะครับ งานนี้ยังโดนแบนยังไม่หายนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า กระหึ่มที่หนึ่ง มาซาดะ อิชิอิจ่อจะคว้าแข้งเทพบุรีรัมย์ในครั้งนี้ โดยงานนี้กระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางสมุทรปราการซิตี้ภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่น มาซาดะ อิชิอิกำลังจะคว้าตัวแนวรุกตัวเก่งชาวบราซิล ไมคอน มาสเกชจากสโมสรบุรีรัมย์มาร่วมทีม หลังเจ้าตัวมีโน้มน้าวจะต้องแยกทางกับทางทัพปราสาทสายฟ้าในช่วงเลกที่สองนี้ ทางนี้ไมคอน มาสเกตฤดูกาลนี้ลงสนามให้กับทางบุรีรัมย์ไปเพียงแค่เก้านัดเท่านั้น และยังไม่สามารถที่จะทำประตูได้เลย และทางบุรีรัมย์นั้นกำลังจะได้แข้งโควต้าต่างชาติรายใหม่เข้าสู่ทีมในเร็ววันนี้ อีกทั้งทางอิชิอิเนี่ยต้องการไมคอน มาเกสเข้ามายกระดับหรือว่ายกศักยภาพเกมรุกให้กับทีมมากยิ่งขึ้น หลังผลงานของเอริอันโดยังทำได้ไม่เท่าที่ควรนัก ที่สำคัญเจริญศักดิ์วงกรไปจรวดทีมชาติไทยกัปตันคนสำคัญของทีมยังไม่ได้รับอาการบาดเจ็บจะต้องพักยาวอีกครั้ง เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เพื่อตัวเองหรือเพื่อชาติกันแน่ โดยงานนี้ช่วงนี้ทีมงานฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะรู้สึกจะวุ่นวายสับสนกันมากพอสมควร เหตุเพราะโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกดันไปซ้อนทับกับการแข่งขันในระดับทีมชาติพอดิบพอดีโดยสมาคมก็ประกาศรายชื่อนักเตะกว่า หกสิบเก้า คนแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการตอบรับจากทางสโมสรสมาชิกว่าจะปล่อยมากี่คน โดยการนี้อาจจะมีการเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันในช่วงโค้งสุดท้ายก็เป็นได้ เพราะทีมไทยลีกหนึ่งมีทีมที่กำลังลุ้นแชมป์กันถึง สี่ถึงห้า ทีมแล้วณเวลานี้ หากทีมใดปล่อยตัวหลักเกรด A บวกไปให้กับทางทีมชาติมากกว่ากัน ทีมนั้นจะเป็นทีมที่อ่อนยวบลงทันที โดยโอกาสจะพลาดท่าหล่นจากการลุ้นแชมป์ก็เป็นไปได้สูง ซึ่งหากจะรักชาติก็กลัวว่าอู่ข้าวอู่น้ำอาจจะพังลงได้ หากจะรักตัวเองก็กลัวว่าข้อครหาว่าไม่รักชาติอีก มันเป็นทางสองแพร่งแล้วสำหรับนักเตะทีมชาติไทยจะทำยังไงดี สมัยก่อนใครๆก็อยากจะติดตามทีมชาติไทยเพื่อเป็นเกียรติประวัติของตนเองและก็วงตระกูลสร้างชื่อเสียงขึ้นมาได้อย่างมากมาย อีกทั้งสโมสรก็มีโบนัสเพิ่มเงินเดือนสำหรับนักเตะที่สามารถติดทีมชาติได้ในครั้งนี้ แต่ในปัจจุบันทำไมมันถึงกลับตรงกันข้ามกันสโมสรกลับไม่ค่อยได้ให้ความร่วมมือกับสมาคมที่จะปล่อยตัวนักเตะมาร่วมทีมมากมายนัก เหตุเป็นเพราะการเล่นทีมชาตินั้นมันเป็นงานระยะสั้น หากนักเตะบาดเจ็บกลับมาสโมสรก็ต้องเป็นผู้รักษา ก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอยู่แล้ว มันจึงเป็นสาเหตุที่ทางสโมสรมักจะให้นักเตะเกรด A บวกแจ้งถอนตัวในระยะเวลาต่อมาส่งผลให้ทางทีมชาติไทยนะฮะก็ไม่ได้เป็นทีมที่ดีที่สุดสักที ผลงานมันก็ย่อมเป็นไปตามนั้นอยู่แล้ว เมื่อทีมชาติเล่นไม่ดี ดูไม่มีอนาคตเหมือนที่ผ่านมา สมาคมก็ต้องเป็นผู้รับเสียงวิจารณ์กระหน่ำเข้ามาอยู่ตลอดเวลาอีกเช่นเคย ในเมื่อทางสมาคมท่านนายกขอความร่วมมือให้ปล่อยนักเตะมาเล่นทีมชาติ แต่สโมสรกลับไม่ให้ความร่วมมือ ท่านนายกก็ต้องถามเหล่าผู้นำสโมสรมาว่า แล้วเลือกผมมาทำไม งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร และนักเตะที่ได้มานั้นจะมีการหักเหลี่ยมโหดไหมในช่วงโค้งสุดท้ายของการแจ้งชื่อในครั้งนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ